สวัสดีค่ะ หญิงผ้าไทยค่ะ วันนี้หญิงมาสวยๆ งามอย่างไทยนะคะ ในผ้าของพิงค์คุณลูกค้าขาในผ้าของพิงค์สีส้มโอรสนะคะ สีส้มโอรสออกพาสเทลคุณลูกค้าขาสีส้มโอรสพาสเทลนี้จะทำให้ผู้หญิงทุกสีผิว ดูสวยดูออร่าขึ้นมาทันที ไม่ว่าคุณจะผิวคล้ำ ผิวขาว ผิวเหลืองนะคะ สีนี้จะเป็นสีที่พิเศษสำหรับสาวๆสำหรับผู้หญิงอย่างเราทุกคนมากเลยค่ะ งานพิงค์จึงออกแบบมาให้สวยสง่านะคะคุณลูกค้าด้วยงานลูกไม้แล้วก็นี่ค่ะ มีงานซับในให้ข้างในนะคะคุณลูกค้าช่วงคอเขานี่คะเขาจะยกลายดอกให้ชัดๆเด่นๆ เวลาเราใส่นะคะคุณลูกค้าสง่างามคอละหงหญิงรับประกันได้เลยค่ะว่าเสื้อตัวนี้ลายตัวนี้ลายดอกไม้ของเขานะคะ จะทำให้คุณลูกค้าสวยสง่ามองเด่นตั้งแต่ไกลๆเลยค่ะ เพราะว่าอยากให้คุณลูกค้าลองเห็นใกล้ๆนะคะ ว่างานลูกไม้ของเขาจะชัดมากนะคะคุณลูกค้าค่ะ เนื้อนุ่มมากนะคะ ไม่ใช่ผ้าบางๆนะคะ ไม่ใช่ค่ะคุณลูกค้าค่ะ นี่ค่ะ แขนกระดิ่งนิดๆนะคะ ช่วยคุมไหล่เราให้ดูสวยนะคะ แล้วก็อำพรางหุ่นเรานะคะ คุณลูกค้าค่ะหญิงมาตัวนี้อยู่ในอกที่ สี่สิบสอง ค่ะคุณลูกค้าค่ะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มีหน้าอกสวยๆสมควรที่จะรับเสื้อตัวนี้ไปนะคะ หญิงขายในราคาเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะคุณลูกค้าค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท รวมส่งเคอรี่ให้คุณลูกค้า หนึ่งถึงสอง วัน มีบริการเก็บเงินปลายทาง รีบโทรมาสั่งกับหญิงเลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง เก้า แปด แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด เจ็ด สอง หนึ่ง เก้า ห้า หก เจ็ด แปด ยังไง add ไอ ดี ไลน์มาได้ทั้งสองเบอร์นะคะ ฝากไว้เท่านี้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ไหน